สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทำภารกิจในเกม จี ที เอ วี นะครับ อันดับแรกถ้าเราเข้าไปที่เกมนะครับ
กลับมาอีกครั้งกับรายการที่พลิกธุรกิจของผู้ประกอบการมาแล้วทั่วโลก นี่คือโอกาสที่ธุรกิจของคุณจะก้าวไปสู่เส้นทางความสำเร็จ
ให้เราเข้ามาที่เกมเลย
เปิดรับสมัครผู้ประกอบการที่มีเป้าหมายอยากต่อยอดและสร้างโอกาสทางธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ สามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชาร์กแทงไทยแลนด์ ดอท คอม Facebook Fanpage Shark Tank Thailand และ ไลน์ แอด แอท Shark Tank Thailand ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมศกนี้เพราะโอกาสเป็นของคุณ
ทำไมคุณถึงยังโสด โสดไม่ได้ตั้งใจ
โสดแบบไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
กับเพลงโสดไม่ได้ตั้งใจถ่ายทอดผ่านสามผู้แข่งขันสามคนที่ต้องขอบอกเลยว่า
สวย เซ็กซี่
นี่ครับ เราห้ามยิงคนนะครับ
แล้วกับที่เขาได้เป็นนักร้องสองล้านวิว
นี่ครับให้เราเดินออกมาข้างนอก นี่นะครับให้เราเล็งเป้ามาที่หัวแต่ไม่ต้องยิงนะครับ เล็งขู่ไว้เฉยๆนะครับ แบบนี้ ถ้าใครไปยิงแพ้เลยนะ ให้เราเข้ามาปล้นครับ นี่นะครับให้เรากดโทรศัพท์ก็กดโทรออกก็คำว่าดาวนะครับ นี่ก็เดินเข้าไป นี่ให้เราเข้ามาข้างใน ก็ทำการปล้นไปให้หมดเลยครับ เก็บดีวะ เก็บให้หมด มันก็จะเก็บเงินช้าหน่อย
นายจะเชื่อไหม
แล้วก็มาเก็บตรงนี้อันสุดท้าย
จะแต่งงานกันอยู่ มันอาจจะเป็นคาถาที่ไม่สมบูรณ์
เก็บมา เก็บมาจนกว่ามันจะเยอะมาก นี่นะครับ เก็บมาได้เยอะมันก็จะเป็นอย่างนี้เลย ให้เราเดินมา วิ่งก็ได้ มันก็จะมีตำรวจดักอยู่นะครับ
I saw your face, I remember you. Get a thousand things every day. How about you make sure this is one of them?
ก็จะให้เราเลือกว่าเป็นใครนะครับ จะเป็นคนนี้นะ แล้วก็เล็งไปที่กระโหลก ตุ่ม แบบนี้นะครับ ให้เราเดินมานะครับ เดินมา ให้เรามาแอบตรงนี้นะครับ แล้วก็รอ คนชุดสี เหลือง ถ้าคนชุดสีเหลืองไประเบิดประตูนะครับ
เป็นแบบนี้ไปได้ยังไงครับแล้วเมื่อไหร่จะหายครับ
นี่นะครับ ประตูมันก็เปิดแล้ว ไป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  ใส่เลยใส่เลย มันก็จะให้เราสู้กับตำรวจนะครับ
ช่วยดูแล
ถ้าเราตายก็ตายเลยนะครับ เริ่มเกมใหม่ตั้งแต่แรกเลย ก็จะเสียเวลาหน่อยนะ มันก็จะบังคับยากหน่อย ใครที่โหลดมารีบทำตามเลยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีพยานเห็นการตายของนายสามขบวนการ แต่เราก็แน่ใจได้ว่า คนคนนี้คือนายสำลีจริง
ผู้กองหมายความว่า
ผมต้องการตรวจดีเอ็นเอ จะเอาดีเอ็นเอของนายสำลีมาจากไหนครับผู้กอง เพราะเท่าที่รู้มาเนี่ยนายสำลีไม่มีญาติเลยแม้แต่คนเดียว ผมไม่เชื่อ
กระสุน นี่ยิงให้ตายเลย เอาคือเรียบร้อย ปัดเธอ ก็เอาประมาณนี้ก็แล้วกันนะ แพ้ก็คือแพ้นะ บาย